โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact ครับผม อ่าวันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับ ร้านสินค้าหายากในวันที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูคำใบ้กันครับว่า ไอ้เจ้าตัว พ่อค้าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ อ่ากดที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ร้านสินค้าหายาก อ่าโอเค เปิดเพื่อดูเบาะแสนะครับ มีข่าวลือว่ามีคนเห็นคนแปลกๆ คนหนึ่งอยู่แถว อ่า สปริงเวลป่ะ สปริงเวล อ่า เดี๋ยวเราดูที่แผนที่ครับ สปริงเวล อ่า นี่เลยตรงบริเวณนี้แน่ๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยนะ ดูที่แผนที่ก่อนนะครับผม ก็น่าจะอยู่บริเวณตรงหมู่บ้านนี้นะครับ เออเดินขึ้นไป คิดว่าน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ อืม ไม่เห็นนะ อ่ะนั่นไง อ่า เจอแล้วครับ อ่ะ นี่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เจอพ่อค้าเป็น ทรีเรียบร้อยนะครับ
また来てくれたってことは、ちょっとは俺のことを信じてくれたっすか？
でも世間には巨額詐欺って言葉があるって聞いたぞ。
<laughs> 俺の儲け。
ตรงนี้ผมปรับเสียงไปเบานะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวแลกของเลยครับ วันนี้ต้องการอะไรเออต้องการอะไรเนี่ย ลูกอะไรไม่รู้ฮะ แต่ว่าผมเก็บมาเรียบร้อยแล้ว ก็ การสิบเหมือนเดิมนะฮะ ได้เป็นสินค้าไป โอเค อ่าฉันมารับกล่องสินค้าหายากนะครับ อ่าสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็เปิดกล่องอ่าธาตุไฟไปนะ เจ้าอะไรเดีย เอาเป็น สายฟ้าแล้วกันครับ โอ้ ได้ของดีนะครับเนี่ย ของอัพนะครับ แล้วก็ Primogem สามสิบ โอเค ไม่รู้ว่าของผู้ชมได้เหมือนกันไหมนะ แต่ผมได้เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมร้านสินค้าหายากในวันที่สองนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับอย่าพลาดกันนะเพราะว่ามันมีเจ็ดกล่องใช่ไหมแล้วก็ ระยะเวลามันเจ็ดวันพอดีนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับตำแหน่งใน ร้านสินค้าหายากในวันที่สองนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่ะโอเคครับสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องน้ำแม่ดำตัวอ้วนกลมเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ จุ๊บนะจ๊ะ
騎士団の奴らに相手をさせるべきだな。